วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเป็นชาวประมงกัน แต่เป็นชาวประมงในรูปแบบของขโมยกับ map Steal a Fish เป็น map ที่คล้ายๆmap Steal a Brainrot นะแต่เป็นขโมยปลาแทน เข้ามาเขาก็แจกเงินมา 400 แล้วผมก็ไปซื้อเจ้าตัวนี้มาตามภารกิจ นี่ซื้อเต่ามา เขาบอกให้เรา rebirth ภารกิจก็คือมี 500 เงินกับเต่า โอเค ลอง rebirth เลย rebirth ครั้งแรก เปิดคลิปมาก็ rebirth เลยทุกคน rebirth มาแล้วเหมือนปลาเราจะไม่หายเลยนะ หายแต่เจ้าเต่าที่เป็นภารกิจ quest ไหนดูภารกิจต่อไปสิ กุ้งกับตาราเรโรตาราราต้องหากุ้งกับฉลาม เราหนี map Brainrot มายังมาเจอแบบนี้อีก เจ้ามีมนี้ โอเค เราลองไปดูดีกว่า ตอนนี้เรามีเงิน 8,000 เงินเราก็ไม่หายนะ ปลาไม่หาย เงินไม่หาย ลองดูซิ มีปูไหมอู้นู่นนู่นนู่นใช่ไหม ปู นี่ และอีกตัวหนึ่งก็ต้องการฉลาม ตาราเรโรเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะวอยอะมันเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะอันเนี้ยเฮ้ย4 วิต้องล็อกบ้านก่อน ตอนนี้เราล็อกได้1 นาที 10 วิ โอเค ล็อก มายืนทำอะไร เอ้ย โอ้โห อะไรอะทำไมเขาตบแรงจังอะมาสิ มาสิ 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 เราต้องไปดูร้านค้าก่อนไหม ร้านค้ามีอะไรบ้าง Tool Shop โอเค เปิดร้านค้า อ๋อ มีปืนด้วย ปืน 10,000เฮ้ย ปลาโอ้ไม่มีตังค์150,000โธ่เราต้องหาตัวมาทำเงินก่อนไหมอันนี้900โอ้ย เราโดนแช่แข็ง เราโดนอะไรอย่างนี้ตลอดเลยอะปลาดาวโอ้มีตัวนี้อีก1,600ซื้อให้หมด ใครอยากแย่งก็แย่ง เอาไปเลย ไม่ติด อุ้ย อยากตีได้ไหม เศร้า เราโดนแกล้งไม่พักเลยทุกคน โอ้ยว่ามันไม่ใช่แมปชาวประมงหัวขโมยแล้ว น่าเป็นแมปแกล้งกันมากกว่านะเนี่ย มีแต่คนขี้แกล้งแบบนี้ มานี่ อย่ามาแย่งฉัน เอ้ย มานี่ มาสิ มาสิ นี่ไงตีเลย อุ๊ย ระเบิด มีระเบิดด้วย โอ้โห โอ้ ขโมยเลย อยากขโมยขโมยไปเลย นี่ไงล็อกแล้ว ไปไหนอะจะขโมยเหรอ มีอะไรให้ขโมยอะถามจริง ดูบ้านเราสิ มีแค่เนี้ย ยังจะขโมย บ้านก็มีอยู่แค่เนี้ย เราต้อง rebirth เนาะ อุ้ยอุ้ยอยู่นู่นตาเลยตาเลยอุ้ยดีพันหมดแล้วโอ้ยอยู่จะทันไหมเนี่ยอ๋อไม่ทัน ตาเลโลเรา ไม่นะ เฮ้ย อันนี้ โอ้โห13,000เรายังไม่มีตังค์ขนาดนั้น โห legend ข้างหลัง3 ล้าน แต่เอาตัวนี้ไปก่อนก็ได้ เดิน โอ้ จะยิงอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย จะยิงเราทำไมอ่ะ มาสิ โอ้ย โอ้ย เอาเลยเอาเลยไม่แย่งก็ได้ทุกคนเราโดนแกล้งอย่างเดียวเลย อุ้ยนู่นมาแล้วมาแล้วเราจะได้ rebirth แล้วโอ้โหข้างหลังมีอะไรด้วยน่ะ นี่คือตัวอะไรเอ้ยเดี๋ยวนึงนะ อ๋อเราไม่มีที่เราต้องไปขายปลา เหรอใช่ไหม ก็มีที่อยู่นะแต่ทำไมเราซื้อไม่ได้อ่ะอันเนี้ย150เองเนี่ย นี่ไงซื้อได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ rebirth ถูกไหม นี่ rebirth เลย ปึ้ง แต่ map นี้ดีนะทุกคน rebirth แล้วแบบว่าเฮ้ยนี่หรือเปล่า Blox Fruits ใช่ใช่10,000เก็บเลย rebirth แล้วแบบ ตังค์ไม่หายปลาไม่หาย เรียบร้อยเงินเราครบ 25,000 แล้ว rebirth เลยไม่มีอะไรให้ต้องคิด นี่ ต่อไปใช้ Nook Fish แล้วก็ Sound Shark Sound Shark นี่ปลาฉลามปากเข็มไหมใช่ไหมมันคืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย แต่ว่า Nook Fish จะหาจากไหนอ่ะแล้วเงิน100,000บวกชั้น2อ๋อเราได้แค่ชั้น2แต่เราไม่ได้ที่วางปลาต้อง rebirth ครบกี่ครั้งเขาไม่บอก รู้สึกว่าพอหลังจาก rebirth 3มาเงินเริ่มหายากแล้วสิ ไหนอะตัว 20,000 22,000มานี่อย่าเพิ่งไปมานี่อุ๊บโอ้โหเกือบไม่ทัน มาเลยมาเลยวัยรุ่น เข้ามาโอ้โหดูซิให้เงินเท่าไหร่200โอ้โหเยอะกว่าพวกนี้เยอะเลย ต่อไปเราหาแต่ระดับ rare นะทุกคน ระดับที่ไม่ใช่ rare เราไม่เอา รอระดับ rare เดี๋ยววันนี้ลิ้นเป็นอะไรนะลิ้นพัน รอระดับ rare อีกตัวหนึ่งโอเค ลิ้นกลับมาปกติละ แต่เดินผ่านใครไม่ได้เลยนะช่วงนี้ระแวงไปหมดเลย จะโดนตีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เอ๊ะมาส่องบ้านเราทำไม อุ้ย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 ขอด้วยกันตัวเนี้ย เอ้า Fish unstable ไปแล้ว เอาละไปละ โดนตี กลับบ้านโอเค ล็อกบ้านปึ๊บ ทำไม Fish unstable มันคืออะไรอ่ะทำไมขโมยไม่ได้อ่ะที่เราก็พอนะ มีระดับแรมาอีกไหมอ่ะ ต้องการระดับแรอุ้ยเดี๋ยวนะคุ้นๆ อ้าวไม่ใช่นกฟิชมันคือปีรัญญา เอามา2ตัวเลย แล้วก็ มีอันไหนอีกอุ้ยแมว30,000ปลาแมว ปลาแมว30,000เอาปลาแมวอยากได้ปลาแมว30,000มีตังค์ไหม ขอ30,000ฉันจะเอาปลาแมว น่าได้อยู่ฟึบฟึบปลาแมวอยู่ไหน ปลาแมวอยู่นี่ เอาปลาแมวมาโอเคได้ปลาแมว กลับบ้านเราเจ้าปลาแมว เฮ้ยดูของสิ นี่ไงโอ้โห500,000มือตบสีทองมีปืนด้วย ลองซื้อปืน 10,000 ไปเล่นสิ ยิงยังไงไหนขอยิงคนหน่อย เฮ้ยมีถ้วยน้ำชาด้วยเท่าไหร่อ่ะโอ้โห3 ล้าน ไว้ก่อนเลย โอ้ระดับมิติก125 ล้านบ้านนี้เขามีเจ้าของแพง ถ้วยน้ำชา3 ล้านทำไมเราซื้อของแพงอุ๊ยนี่แหละ มี epic 200,000แต่เรายังไม่มีเงินลองยิงสินี่ยิงคนนี้เลยโอ้โหยิงไกลมาก โอ้นู่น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 ใช่ไหม ใช่ใช่ตัวนี้โอ้โหพอเลย350,000โอ้ปลาสีทอง บูดากอน มังกรฟ้า95 ล้าน แต่เจ้าปลานุกเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะ นุกฟิตเฮ้ย ยิงคนอื่นทำไมยิงคนอื่นทำไม นี่ไงยิงคนอื่นทำไม นี่หายตัวเหรอหายตัวเหรอหายตัวเหรอ มาสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยศึกจอมเวทโอ้ no ไปแล้วไปแล้วไม่สู้ไม่สู้ นุกฟิตนุกฟิต นี่ระดับ epic 350,000โอเคขออนุญาตไปเก็บตังค์ ตัวที่เราต้องการถูกไหม หรือเรามีแล้ว ยังไม่มี 350,000โอเคได้ละ นี่เป็นบ้านฉัน บ้านฉันเท่านั้น โอ้ไม่มีตังค์โอ้โหว่าเราจะเก็บเงินถึง350,000เศร้าใจจริงๆแล้วกว่าจะออกมาตัวนั้น ไปไหนแล้วอุ๊ยโอ้โหไม่ทันเขาล็อกบ้านพอดี กว่าเราจะเก็บเงินได้อ่ะ350,000คือไอ้เจ้าฉลามเขาเรียกว่าเจ้าฉลามอะไรอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันปากเข็มเหรอหรืออะไรอะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันแบบ ออกยากมาก แต่ว่าพอมันออกมาแล้วเราก็โดนแย่งไปอีกเฮ้ย ใช่หรือเปล่านะใช่ที่คิดหรือเปล่านะ โอ้ใช่จริงด้วยไปเลยเอ้าที่เต็ม เคลียร์เคลียร์เคลียร์บ้านก่อนที่เต็มเคลียร์บ้าน ไม่น่าพูดเลยว่าออกยาก พูดปุ๊บมาปั๊บ โอเค ที่ว่างละ มาเลยจ้าพร้อมรับจ้า เอ้าขาด35,000ก็ว่าอยู่ทำไมตังค์ไม่พอเหรอ โอเคพอแล้ว โอ้ยทำไมมันเก็บยากจังเออมานี่ อย่ามาขโมย โอ้โห ทุกคนโดนขโมยอีกแล้วทำไมแบบตั้งนานเขาก็ไม่มาเก็บทำไมถึงมาเก็บตอนที่เราแบบ ไปซื้อแล้วอะ ให้เราไม่ได้เหรอ เป็นเศร้าเป็นท้อ ทุกคนครับผมมีอะไรให้ทุกคนดูคือเหตุการณ์ตอนเนี้ยนะมันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ผมปิดคลิปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็หยุดอัดวิดีโอไปแล้ว แต่ทุกคนดูนี่แต่เดน เมื่อกี้มีบ้านข้างๆเข้ามาทุกคนแล้วเขาไม่ล็อกประตู ผมก็เลยไปเดินหยิบมาแบบง่ายๆ3ตัวนี่ ปลากระเบน3ตัวง่ายๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ปิดประตูไม่ล็อกประตู แต่ว่านี่มันคือเกม steal อะ เกมขโมยจริงๆก็ไม่อยากทำเท่าไหร่หลังจากที่ผมได้ปลากระเบนมา3ตัวผมก็ไปซื้อเจ้าตัวนี้มา เมกะโรดอนตัวเบลอระดับ legend กลายเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวตอนนี้แต่ว่าไอ้ปลานุกของผมเนี่ย เจ้า นุกฟิตตัวเนี้ยยังไม่มาสักทีคือเวลาอัดคลิปทีไรเนี่ยไม่ค่อยได้ของดีหรอกหรือว่าแบบจังหวะขโมยเท่ๆเนี่ยไม่เคยมีเลย แต่พอปิดอัดคลิปไปเท่านั้นแหละ ของฟรีมาเต็ม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเอ๊ะนั่นปลานุกหรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่มันคือโกฟิช เอาไปเลยปลาทองใครอยากได้ก็ได้เอาไป อะไรผ่านหน้าเยอะแยะเยอะแยะอุ้ยนุกฟิชนุกฟิช ขอนุกฟิช ขอฉันได้ไหมโอ้ no บ้านเต็ม ขอฉันเถอะนุกฟิชเนี่ย บ้านเต็มเอาตัวไหนออกดี เอากระเบนออกสักตัวหนึ่งอะ นุกฟิชมานี่เร็ว ปึ๊บมาเลยมาเลยฉันรอแกมานานแล้ว เรียบร้อยทุกคนเราสามารถ rebirth ขั้นต่อไปได้แล้วผมอยากรู้แค่ว่าถ้าเรา rebirth ไปแล้ว เจ้านุกฟิชมันจะหายไหมมันหายากมากกว่ามันจะออกมาแต่ละที เราดูแล้วดูอีก โอเคลอง rebirth เลย ได้มือตบใหม่ด้วยสีฟ้าแล้วก็ได้บวก2สล็อต ใส่ปลา โอเค rebirth นั่นไงทุกคน นุกฟิตเราหายไปแล้ว ไม่นะ เราหามาตั้งนาน รอมานานแสนนานเราไปซื้อสล็อตปืนใหม่ดีกว่า ซื้อได้ไหมมือตบโอ้ยยังซื้อไม่ได้ 100M เลย ได้แต่มือตบสีทอง โอเคมือตบสีทองก็ได้อะ แล้วก็ปืนใหม่5ล้าน ไหนลองปืนดินี่ยิงอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลย ลองใหม่ โอ้นู่นอะไร นุกฟิตหรือเปล่า ปุ้ง เรียบร้อยแข็งไปหนึ่งอู้ยิงไกลมากปิวเลย นุกฟิตมาแล้วอุ้ยเหมือนจะโดนขโมยไม่ปิดก่อน ปึ๊บ แล้วนุกฟิตเรามาแล้วดิ นุกฟิตเรามาแล้วดิมาสิใครมาเรามีปืนนะเรามีปืนนะ อย่านะอย่านะโอเค นี่ไงยิงโอ้โหปืนแรงมากทุกคน ปืนแรงมากเล็งปึ๊บเล็ง ปึ๊บ นั่นไงโดนปิวแน่อย่างเงี้ยดูดิอู้ปืนโคตรโกง นี่โอ้โหยิงกระเด็นหมดเลยปืนโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าใครอยากให้ผมเล่นแมปนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย